สวัสดีค่ะ มาในหัวข้อของการวางไพ่1ใบนะคะ โดยปกติแล้วนะคะ เวลาเราจะทำนาย ไม่ว่าเรื่องราวไหนๆ เหตุการณ์ไหนๆนะคะ ส่วนมากเนี่ยเราจะต้องวิเคราะห์ถึงปัญหาสาเหตุที่เกิดขึ้นเนาะ หรือว่าแบบปัจจัยอะไรที่มันส่งผลให้เกิด หรือจะเป็นเรื่องราวในอดีตก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการวางไพ่1ใบอ่ะมันอาจจะยังไม่ครอบคลุมตรงนั้นนะคะการอ่านไพ่1ใบ
บางทีเนี่ย
การเปิดไพ่ออกมาเนี่ยอาจจะเป็นเหมือน energy ของเรามากกว่า เราอ่ะรู้สึกกับปัญหานั้นยังไง หรือมันเหมือนเป็นพลังของเราอ่ะที่มันเป็นอารมณ์ณช่วงนั้นบางคนอารมณ์รุนแรง บางคนเสียใจมาก ทุกข์ใจมาก หรือแบบกังวลมากอย่างเงี้ยมันจะออกมาที่ไพ่1ใบนะคะ เพราะฉะนั้นไพ่1ใบเนี่ยก็คือยังไม่ใช่คำตอบของทุกอย่างนะคะ แล้วไพ่1ใบใช้ทำอะไรได้บ้างล่ะต้องเปิดแบบ3ใบ4ใบเป็นต้นไปหรอ หรือต้องเปิด10ใบเลยอะไรอย่างนี้นะคะ ก็เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันเนาะ วันนี้นะคะใช้สำรับ The Rider Waite Tarot Deck นะคะ ในการยกตัวอย่างจ้า โอเคค่ะ เรามาเริ่มกันที่ข้อแรกนะคะ ไพ่1ใบเนี่ยใช้ในการเปิดเป็นไพ่ประจำวันค่ะ ก็ไพ่ประจำวันนะคะ ก็ให้เราเนี่ยสับไพ่แล้วก็หยิบไพ่มา1ใบนะคะ เพื่อทำนายนะคะว่าในวันนั้นเนี่ยธีมในวันนั้น หรือว่าสิ่งที่จะพบเจอเรื่องราวต่างๆเนี่ยจะเป็นยังไงนะคะ
เป็นการแบบทบทวนตัวเองไปด้วยนะคะยกตัวอย่างเช่น
มาลองดูไพ่วันนี้นะคะ ถ้าเปิดมาสมมุติว่าได้8ดาบenergy ของวันนี้เนี่ยก็คืออาจจะแปลว่าแบบเหมือนเราไม่ได้ออกไปไหนหรือเปล่า อยู่ติดกับบ้านอย่างนี้ก็ได้นะคะเนี่ยเพราะว่า8ดาบเป็นผู้หญิงที่เหมือนโดนมัดตัวเนาะหรือว่ารู้สึกแบบอาจจะอยู่บ้านแล้วมีเหตุการณ์ที่ทำให้เราปวดเมื่อยตามช่วงตัวก็ได้นะคะ หรือว่าอาจจะทำอะไรบางอย่างจนทำให้ปวดตาก็ได้เนาะ หรือแบบอาจจะเล่นคอมเล่นมือถือจนปวดตาก็ได้เนาะเพราะว่ามันเป็นเหมือนไพ่ประจำวันนะคะ เราจะไม่แนะนำให้แบบตีความไปขนาดว่าแบบโหเป็นเรื่องใหญ่โต เพราะมันอาจจะเป็นเหมือนเรื่องที่เราเจอได้ในชีวิตประจำวันนะคะการเปิดไพ่ประจำวันนะคะ ดีตรงที่เหมือนเป็นการเก็บสถิติเรื่องราวหน้าไพ่เนาะ เพราะบางทีอะเหตุการณ์ที่เจออย่างเงี้ยเราก็นึกไม่ถึงหรอกว่าเฮ้ย8ดาบอะอาจจะไม่ใช่อย่างที่นุชบอกเลยก็ได้นะคะ อาจจะไม่ได้ปวดตาปวดตัว แต่อาจจะแบบมีสถานการณ์อื่นหรือ keyword อื่นที่เรายังไม่ค่อยรู้เกี่ยวกับไพ่ใบนี้ก็ได้เนาะมันเป็นการสร้างเสริมประสบการณ์บางอย่างให้เราด้วยก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ การเปิดไพ่1ใบเพื่อเป็นไพ่ประจำวันเนี่ยถือว่าแบบเป็นการฝึกฝนและสามารถเรียนรู้จากตรงนี้ได้จริงๆนะคะ อันนี้แนะนำเลย มาถึงหมวดที่2นะคะ การเปิดไพ่1ใบเนี่ยใช้ในการดูระยะเวลาว่าช่วงไหนเหมาะสม สำหรับนุชนะคะ เทคนิคง่ายๆนะคะ ในการที่ดูระยะเวลาเนี่ย นุชจะเปิดไพ่มาเลยค่ะ สมมตินะคะ อยากรู้ว่าในช่วง4เดือนนี้ เดือนไหนที่มีโอกาสที่จะสมัครงานแล้วได้งานมากที่สุดนะคะ เราก็จะลองเปิดไพ่ออกมาทั้ง4ใบเลยค่ะ สมมติตอนที่ถามอยู่เนี่ยเป็นเดือนมกรานะคะ ก็4เดือนก็คือ มกรากุมภา มีนา เมษาเนาะ แล้วก็มาเทียบกันเลย เปิดไพ่มา4ใบนะคะ เพื่อเป็น energy ของดวงเรื่องการงานในเดือนนั้นๆนะคะ ลองมาดูกันค่ะ เดือนมกรา กุมภา มีนา และเมษาค่ะ เพื่อนๆคิดว่าเดือนไหนมีโอกาสที่จะได้งานมากที่สุดคะ ถ้าอ่านแล้วนะคะ ดูจากหน้าไพ่ก็น่าจะเป็นเดือนมีนาเนาะ ดูสิมีการได้เริ่มต้นนะคะ มีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆเนาะ1ดาบเข้ามาอาจจะแบบได้เริ่มเซ็นสัญญาได้เริ่มต้นได้งานนะคะ ก็เพราะฉะนั้นก็จะตอบไปว่าโอกาสที่จะได้งานนะคะ ก็จะเป็นในเดือนมีนาคมค่ะ มาอีกสักตัวอย่างหนึ่งนะคะจะถามเป็นระยะเวลาที่กว้างกว่านี้ก็ได้นะคะ เป็นรายปีเนาะอย่างเช่นถามว่ามีโอกาสจะขายที่ดินออกในช่วงปีไหนนะคะเพราะว่าที่ดินเนี่ยมันก็ดูเป็นเหมือนแบบสิ่งใหญ่เนาะ มันอาจจะไม่ได้ขายได้ภายในเดือน2เดือนนี้อะเนาะเราลองดู ภายในปี64มีโอกาสขายได้ไหมอันนี้ปี64อันนี้แทนปี65แทนปี66เนาะไหนลองดูซิ energy ปีไหนเนี่ยที่แบบดวงเราจะชัดเจนมากที่สุด ปี64 65ปี66เห็นแล้วใช่ไหมคะว่าน่าจะเป็นปีไหน ใช่ปีนี้หรือเปล่า <laughs> ไม่ใช่นะคะ ปี66เนี่ยก็มีโอกาสที่จะขายได้สูงที่สุดนะคะ เพราะไพ่เดอะซันออกมาเนาะถ้าปีนี้จะบอกว่ายังไงล่ะยังลังเลโลเลตัดสินใจไม่ได้นะคะ อาจจะมีปัญหาเรื่องการสื่อสารก็ได้ค่ะ ส่วนปี65เนี่ยก็ยังต้องรอคอยเนาะเป็นเด็กถือดาบยังรอคอยอยู่เลยเพราะฉะนั้นนะคะ energy ที่ปังและดีที่สุดเนี่ยก็คือปี66ค่ะ โอเค การเปิดไพ่เปรียบเทียบช่วงระยะเวลาก็เป็นประมาณนี้นะคะ ต่อมานะคะ การใช้ไพ่1ใบเพื่อเป็นไพ่ขยายนะคะ ก็หลังจากที่เรานะคะได้เปิดสเปซไพ่เนี่ยจะแบบ3ใบ4ใบหรือ10ใบก็ได้นะคะ แล้วทีนี้ถ้าเรายังรู้สึกว่างงยังคำตอบออกมาไม่เคลียร์ไม่กระจ่างนะคะ เราก็จะสามารถขอไพ่อีก1ใบนะคะ ขอเป็นใบที่ขยายความหมายของไพ่ใบนั้นๆก็ได้ค่ะ สมมุติว่าเนี่ย ถามว่าอะไรดี ถามว่ามีโอกาสจะได้งานไหมถ้าสมมติ energy แต่ละใบเนี่ยมันดูแบบโอ๊ยทำไมมันยังดูไม่มีโอกาสเลยล่ะเรายังไม่แน่ใจ3เหรียญนี่ใช่หรือเปล่านะ แล้วก็จะแบบขอไพ่ขยาย3เหรียญหน่อยค่ะ เปิดมาเป็น1ไม้1ไม้ได้งานไหมคะเพื่อนๆก็ได้งานเนาะสรุปก็คือเนี่ยคำตอบอาจจะได้งานได้จากอะไรได้จากมีคนบุคคลที่3มาช่วยเหลืออะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะก็ลองตีความกันดูเนาะ ไหนลองสักอีกสักตัวอย่างหนึ่งสิถ้าสมมตินะคะเราเจอไพ่บุคคลแบบเนี้ยก็อาจจะงงตึ๊บกันเลยใช่ไหมคะสำหรับมือใหม่เพราะว่าบางทีเนี่ยไพ่บุคคลก็จะตีความได้ยากเนาะสมมติถามเรื่อง การเงิน การเงินจะเป็นยังไงนะคะก็ถ้าสมมติไม่เข้าใจใช่ไหมขึ้นราชาเหรียญมาแล้วก็จะขอไพ่ว่าขอเปิดเพิ่มขยายไพ่ราชาเหรียญอีก1ใบนะคะ โอเคไพ่ราชาเหรียญพร้อมกับ6เหรียญนะคะก็อาจจะแปลว่าอาจจะมีผู้ชายที่ลักษณะอายุมากกว่าเรานะคะคนที่ดูแบบว่ามีฐานะดูร่ำรวยนะคะค่อนข้างที่จะมั่งคั่งเนี่ยอาจจะเข้ามาช่วยเหลือ support เราในเรื่องการเงินก็ได้ค่ะจะตีความแบบนี้ก็ได้นะคะหรืออาจจะแปลว่าตัวเราเองเนี่ยเป็นคนที่ใจดีใจใหญ่นะคะก็ชอบช่วยเหลือบริจาคนะคะอันนี้ต้องดูตามบริบทคำถามเนาะว่าเราเนี่ยเป็นคนนี้หรือเราเป็นคนนี้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นการย้ำอีกอย่างหนึ่งนะคะว่าการเปิดไพ่ที่มากกว่า1ใบเนี่ยมันจะช่วยตีความหมายได้ลึกซึ้ง มากกว่านะคะ เราสามารถพยากรณ์ได้แบบตื้นลึกหนาบานต้นเหตุและผลเนาะ เพราะบางทีอะอย่างขึ้นมา 6 เหรียญเราจะรู้ได้ไงคะว่าเราเป็นคนไหนเนาะ เพราะฉะนั้นนะคะก็อาจจะต้องอ่านควบคู่กับใบอื่นประกอบค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็มีเพียงเท่านี้นะคะ 3 ตัวอย่างที่ยกมาเนี่ยหวังว่าจะสามารถสร้างประโยชน์ให้กับเพื่อนๆได้นะ เพราะว่าที่ยกมาเนี่ยนุชคัดมาแล้วว่า 3 อย่างเนี้ยมันใช้ในการพยากรณ์ได้จริงเนาะ แล้วนุชก็ใช้อยู่แทบจะทุกวันเลยนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆมือใหม่ที่หัดอ่านไพ่ทุกคนนะคะ ตอนนี้นะคะนุชกำลังทำคลาสเปิดสอนนะคะ คอร์สเรียนไพ่ทาโร่เบื้องต้นนะคะ ใครที่สนใจเนี่ยสามารถสอบถามรายละเอียดได้ที่ inbox ทาง Facebook นะคะ เพจทาโรต์กับนุชสิเลยค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่ดูจนถึงจบคลิป ก็วันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย